สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ขอฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 แอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 7 นะครับผม สำหรับ 7 ดับนะครับผมมาเฉพาะ 2 นะครับผม มา 2 4 นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมา 1 1 ในรอบพิเศษ และก็ 2 2 ในรอบปกติ สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม สายวิ่งสายรูดจะได้ 13 นะครับผม 61 แล้วก็ 01 นะครับผม แอดมินจะคัดให้อีกทีนะครับผมในรอบปกติและ VIP นะครับผมแอดมินจะส่งไปทางไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรี ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 14 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะให้ 2 กับ 7 ตัวเดิมนะครับผม 2 จะมี 2 1 2 3 2 4 2 5 แล้วก็ 28 สำหรับ 7 7 1 7 3 7 4 7 5 และก็ 7 6 สำหรับตัวกันนะครับผม 53 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 และก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 621 025 371 และก็ 176 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์ กดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ